แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดตัวชุดเยือนฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ คลิปนี้ขอเอาใจแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันสักหน่อยเมื่อทีมปีศาจแดงเปิดตัวชุดเยือนใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งต้องบอกว่าสวยบาดใจแฟนปีศาจแดงทุกคนไม่น้อย โดยชุดเยือนชุดใหม่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากชุดเยือนในยุคแรกๆของสโมสร เป็นการนำเสนอการตีความใหม่ด้วยสีเขียวคลาสสิก เส้นสีแดงเลือดหมูตัดบล็อกสีขาวชวนให้นึกถึงอิฐและสถาปัตยกรรมสีแดงอันโดดเด่นของเมือง ฐานสีเขียวยามค่ำคืนแสดงถึงภูมิทัศน์ของเมืองแมนเชสเตอร์ที่มีชื่อเสียง ถือเป็นการออกแบบที่ดูสมบูรณ์แบบโดดเด่นและมีชีวิตชีวา ปิดท้ายด้วยปกเสื้อคอกลมลายนูนสีขาวอย่างมีสไตล์ ทั้งนี้แฟนๆปีศาจแดงสามารถไปหาจับจองเป็นเจ้าของกันได้แล้ว ราคาถ้าเป็นรุ่น Player ซึ่งมีรายละเอียด detail แบบนักเตะใส่ ก็ราคาอยู่ที่ สี่พันหกร้อย บาท ถ้าเป็นแบบเกรด replica หรือเกรดแฟนบอลก็อยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาท สามารถหาซื้อได้ที่ร้านอาลีฟุตบอลรวมไปถึงซูเปอร์สปอร์ต ทิ้งท้ายกันไว้อีกสักนิดนอกจากเสื้อเยือนสีเขียวสวยๆนี้แล้วก็ยังมีภาพหลุดชุดเยือนที่สาม ซึ่งคาดว่าเร็วๆนี้น่าจะมีการให้จับจองกันแน่นอนจากภาพชุดแข่งจะเป็นสีขาวตัดสีแดงสวยงามโดดเด่นมากๆ ถือว่าฤดูกาลนี้อาดิดาสทำชุดแข่งออกมาได้อย่างสวยงามมากๆ ไม่ใช่แค่เฉพาะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเท่านั้น ที่เห็นทั้งเรอัลมาดริด อาร์เซนอล บาเยิร์นมิวนิก โรม่า อินเตอร์ไมอามี่ และยูเวนตุส ก็ถือได้ว่ามีดีไซน์ที่โดดเด่นไม่แพ้กันเลยทีเดียว ถ้าชื่นชอบคอนเทนต์เหล่านี้ก็อย่าลืมติดตามกันเอาไว้ด้วยกับ Football Crazy คอนเทนต์สุดซ่าของคนบ้าฟุตบอล